ก็สวัสดีกับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง JUNNIFER Panda กันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องสุ่มสกินของ Sun กันนะครับด้วยงบ หนึ่งพัน เพชร แต่ก่อนหน้านี้ผมได้เปิดไปแล้วนะครับ ผมใช้ชิ้นส่วนในการเปิดไปหมดเกลี้ยงเลย ได้ชิ้นส่วนสำหรับแลกของมาได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ก็ถือว่าโอนะ ยังไม่ได้ใช้สักกระเพชรเลย แต่สำหรับวันนี้เราจะมาใช้กัน หนึ่งพันสามร้อย เพชร จะแตกหรือจะเกลือนะครับ เราก็มาทำการเปิดกันเลย ปึ๊บ สิบกล่องแรก ไป วับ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 เปียง ได้อะไรมาเนี่ย โอ้โห ชิ้นส่วนก็เออไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ สำหรับ สิบ กล่องแรก สิบ กล่องที่สอง ไปพาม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 เฮ้ย โอ้โอ้ได้ skin เอ้ย ได้อะไรนะ อ่า เอฟเฟกต์ warp ถือว่าโอนะ ถือว่าโอเลย โอเลย โอเค ยี่สิบ กล่องก็ได้แล้ว เอ เอฟเฟกต์ warp ก็ถือว่าไม่เลว เปิดอีก สิบ กล่อง กล่องที่ สามสิบ นะครับ มันจะเป็นยังไง จะเกลือหรือเปล่าฮึมโอ้โห เกลือสุดๆเลยรอบนี้ โอ้โห ผิดหวังมากเลย สิบ กล่องอันนี้ แต่ไม่เป็นไร เรายังมีเพิ่ม ไป ไปกันต่อ เราจะรอดไหม เปี้ยง อื้อหือ โคตรเกลือ ทำไมยิ่งเปิดมันยิ่งเกลือเนี่ย ใจดีสู้เสือไว้เนาะ เรายังมีอีกเยอะ เปิดกันต่อ จะหมดแล้วนะ เหลือสุดท้ายแล้วนะ ขอพวกเฮียเกลือมากๆ โอ้ย สวดภาวนาก่อน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อ้าว เพชรไม่พอแล้วเนี่ย อืม ผมว่านะ หนึ่งพัน มันน่าจะไม่พอ น่าจะประมาณ สองพัน เดี๋ยวผมขอไปเติมแป๊บ ผมน่าจะต้องได้ไปเติมอีกนะครับ เดี๋ยวมาสักครู่
One hour later.
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติมมาอีก หนึ่งพัน เพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เราก็จะมาเปิดกันต่อเลย สรุปแล้วผมน่าจะหมดไปประมาณ สองพัน เพชรนะเนี่ย หรือจะเกินวะ ไม่น่าเกินมั้ง สองพัน เพชรนี่แหละ ไป อีกรอบนึง วับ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 เปี้ยง โอมันลึกกึกกึยก็ยังเกลืออยู่ดีอะ ขอพักเบรกก่อน ให้ ให้มันได้หายใจก่อน อ้าว ได้มาอีกสามสิบ อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สองพัน เพชร เพราะว่าอีกประมาณ ห้าสิบ ก็แลกแลกแลกสกินของ Sun ได้ละ เราก็ทำการเปิดต่อเลย ผมว่าก็เกลือ อ่า เห็นไหม เกลือล้วนๆ ไม่มีน้ำตาลผสม ผสมให้หน่อยก็ได้นะเพื่อน ไม่ว่าหรอก เฮ้อะนะ อย่าให้เติมอีกเลย สองพัน เพชรพอนะ แค่ สองพัน เพชรก็พอแล้ว ใครเนี่ย
Where there is light, there are also shadows.
ได้สกินของลั่วอีนะครับ ได้มาหนึ่ง สองร้อยห้าสิบเพชรสุดท้าย น่าจะต้องได้เติมอีก จริงด้วย ไม่ถึง เรียบร้อยครับ หมด หมดเกลี้ยงเลย ขาดอีกแค่สิบเท่าไหร่นะ ขาดอีกแค่สิบห้า โอ้โห แค่นี้ก็ไม่ให้ ใจดำจังเลย น่าจะต้องได้เติมอีกแล้วครับ เพื่อให้มันถึงประมาณ สองร้อยห้าสิบ รอบสุดท้ายนี่ก็น่าจะได้แล้วล่ะ เดี๋ยวผมไปเติมแป๊บ อ่า ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติมเป็นรอบที่สามไปแล้วนะครับผมนะ เติมมาอีกร้อยกว่าเพชรนะครับ รอบนี้ได้ละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปกดกันเลย จะได้แลก เปีย ได้ใครเนี่ย ไคลิเทล โอเค ได้อะไรอีก ฮาร์รี่
Welcome to the greatest.
โอเค เรียบร้อย โอ้ ถือว่าโอนะ ได้สกรีนมาสองสกรีน ก็โอ ไม่ถือว่าแย่ และนี่คือที่สำคัญ ทะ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  แรกเลย โอ้โห กว่าจะได้ หมดไปตั้ง สองพัน กว่าเพชร แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ
Remember this day
เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้เล่น
when justice reclaimed its throne!
Sun เท่าไหร่ เล่นไม่ค่อยเป็น เรียบร้อย อ่า สรุปแล้วเราก็หมดไปประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับ สองพัน นิดๆ ก็เกลือไหมก็ อืม ก็เกลืออยู่นะ เพราะว่าสกรีนเราได้สกรีนรวมๆมาทั้งหมดก็คือประมาณแค่สามสกรีนเอง secret ไม่ได้ตัวเดียว สกรีนตัวเดียว เนี่ย ตัว secret ไม่ไม่ตั้งหลายสกรีนนะอย่างเงี้ย แต่เราได้แค่ตัวเดียวเอง secret ก็ กลางๆนะ ไม่เกลือเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ จะประมาณนี้นะครับผมนะ เดี๋ยววันหน้าผมจะมารีวิวสกินให้ดูนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย